กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ rank รีแล้ว เราก็จะมาอัดให้หมด มีเท่าไหร่เราใส่ให้หมดเลยแต้ม rank เนี่ย มาดูกันว่าวันนี้เราจะร่ำรวยหรือร่ำร้อง แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาอะไหล่เทรนนักเตะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ร้าน Chicken Wank ถูกปลอดภัย รวดเร็ว มีเครดิต ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ
มาไม่รีรอเลย
E A Sports.
สี่ทุ่มเข้าเกมเลยตอนเนี้ย
It's in the game.
rank ก็เพิ่งรีไปนะ ผมจบแชมเปี้ยนเนี่ยคือเมเนกับ Head to Head ส่วน วี เอส เอ นี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยจบตำนานสอง มา นี่แชมเปี้ยนสองอัน เราก็เปิดไปก่อนเลย ไอ้นักเตะข้างในนี่ไม่ค่อยอยากได้เลย อยากได้แค่แต้มเฉยๆเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าแต้มส้มเราจะถึงห้าสิบเปล่า ถ้าถึงห้าสิบนี่ผมเปิดเลย ไอ้แพ็คใหญ่สุดอะ แต่กลัวมันจะไม่พอดิ แต่เราก็ไปดูส่วนแลกเปลี่ยนเลย คู่แข่งในดิวิชั่น แลกเพชรไปก่อนเลยนะอันเนี้ย คุ้มจัดใช้หนึ่งพันเอง แต้มอะ แต่ได้เพชรสองพันห้า โอ้โห ไม่พอว่ะ มีอยู่สี่สิบเอง ไปก่อน รอบนี้แสงเดียวพอนะ แสงที่หนึ่ง ผ่าน แล้วไป วอล์กมา เนเธอร์แลนด์ว่ะ ซี บี ฟันไดโอ้โห ปูเต้เนี่ย โอ้กูแทบร้อง อุ้ยแต่ก็ลืมไปนะ แม่งได้ถึงเก้าเจ็ด มาเดี๋ยวรอบนี้สองแสงไป แสงหนึ่ง แล้วแสงที่สอง แล้วไป ขอดีๆเถอะ วอล์กมาแล้ว อาเจนว่ะ เอฟ ดี กาลาตาสลาย แย่แล้วอันเนี้ย มีแต่ดีเก้าสิบสามมันจะวอล์กทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ มา เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์เลย ก็ต้องเปิดไอ้รางวัลดิวิชั่นห้าแหละ แต้มผมไม่พอดิ เนี่ยมีอยู่สี่สิบหก รอบนี้สองแสงไป แสงที่หนึ่งผ่านแล้ว ตามสูตร กูขอดีๆเถอะ กูฟาร์มมาเป็นเดือนน่ะ แสงที่สอง ไป วอล์กมาว่ะเซนจูรี่ อาเจน อาร์ บี ใครวะ ตำนานว่ะ เฮ้ยซานิตี้เฮีย ร้อยห้าสิบ เอ็ม ป่ะเนี่ย คุ้มกว่าลูดิเกอร์รอบที่แล้วอีกนะ มาดูกันกี่ เอ็ม โอ้โหกูขายอะ ขายแดกอะ จัดต่อเลยรอบนี้แสงเดียวพอแล้วไป เฮ้ยวอล์กมาว่ะ ฝรั่งเอ้ยเยอรมัน เอส ที อาร์เซนอล ไฮฮาแวตว่ะ ก็ยังดีอะดีกว่าได้เก้าสามอะ ดีกว่าเยอะแทบไม่วอล์กนี่ไอ้แพ็คเฮียเนี่ย มาเดี๋ยวเราไปจัดต่อ แสงที่หนึ่งผ่าน รอบนี้ไปเลย โอ้ยช็อตเลยทีเนี้ย ไปรอบนี้สองแสง แสงที่สองแล้วไป โอ้ เฮียได้เก้าสิบสองรอบแล้วนะ อย่าไปหวั่นมัน เดี๋ยวรอบนี้สามแสงไหม แสงที่หนึ่งผ่านแล้ว แสงที่สอง มาแสงสุดท้ายแล้วเนี่ย แล้วไป เฮ้ยวอล์กว่ะ เป็นใครสเปน อาร์ บี เดี๋ยวมันดิคาวาฮาวเปล่า โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งจูกูไอ้สัตว์เสือกอยู่ทีมเดียวกันอีก อันนี้อีกรหัสหนึ่งแล้วนะ รหัสรอง แล้วไปก่อน ข้ามไปเลยพวกเนี้ย มาเดี๋ยวไปแลกต่อเลย เออเนี่ยน่าแลกได้อันเนี้ยเดียว แค่อย่างเดียวอ่ะอันเนี้ย หนึ่งแสน แล้วไป โอ้โห เก้าสิบอีกแล้ว ไปต่อเลยเนี่ยอย่าไปหวั่นมัน แล้วไป เฮ้ย มึงล็อกปะเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเดิมเนี่ย โอ้โห คลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังดีนะได้ซานิติมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม กับพวกเศษๆเอาไปแลกเป็นเหรียญให้หมดดีกว่าเอาไปแลกมาเชสามตัวแล้วตีบวกถ้าแม่งแตกในชิบหายเลยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ